รอบรั้วปีศาจแดงยังคงเดินหน้าต่อเนื่องกับการเตรียมตัวเข้าสู่ฤดูกาล 2024-25 ซึ่งจะมาถึงในอีกประมาณ 3 สัปดาห์ข้างหน้า เช่นเดียวกับเวลาที่แต่ละทีมมีเพื่อใช้เดินหน้าเสริมทัพความแข็งแกร่งในตลาดนักเตะ ซึ่งจนถึงตอนนี้เหลือเวลาอีกราว 5 สัปดาห์ก่อนปิดทำการ ประเด็นน่าสนใจของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดณเวลานี้แน่นอนว่าหนีไม่พ้นเคสของเจดอน ซานโชที่ตกเป็นเป้าหมายจริงจังที่เปแอสเชสนใจอยากทาบทามไปร่วมทัพด้วยซึ่งเบื้องต้นข่าวเรื่องเจดอน ซานโชมีการนำไปวิเคราะห์ในแง่ของทฤษฎีสมคบคิดที่อาจเป็นไปได้ว่าทั้งสองสโมสรคือเปแอสเชและแมนยูไนเต็ดจะดำเนินการในรูปแบบผลประโยชน์ต่างตอบแทน เพราะปีศาจแดงเองก็ให้ความสนใจในตัวมานูเอล อูกาเต้ผู้เล่นของเปแอสเชอยู่เช่นกันจนในเวลาต่อมาทฤษฎีสมคบคิดกลายมาเป็นข่าวกระแสหลักที่หลายสื่อหยิบไปรายงานนั้นเท่ากับว่านี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสมคบคิดอีกต่อไปแต่หมายถึงการที่เนื้อข่าวมันมีมูลให้สื่อตามกลิ่นต่อโดยอนาคตของเจดอน ซานโชในตอนนี้เต็งหนึ่งคือเปแอสเชที่จะได้ตัวเขาไปครองรองลงมาคือทางเลือกความเป็นไปได้อื่นๆเช่นอยู่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต่อไปซึ่งถูกยกมาเป็นลำดับความน่าจะเป็นลำดับที่ 2 ต่อด้วยทางเลือกย้ายไปยูเวนตุสที่ชื่อถูกยกมาเป็นเต็ง 3 ส่วนเต็ง 4 ก็คือทางเลือกการย้ายไปเล่นในลีกประเทศซาอุดิอาระเบียกับสโมสรสักแห่งและทางเลือกสุดท้ายที่ความน่าจะเป็นน้อยที่สุดแต่สื่อไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ออกไปสิ้นเชิงก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์การที่เจดอน ซานโชกลับมาเป็นข่าวย้ายทีมอีกครั้งหลังจากกลับมาสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังนำไปสู่ทฤษฎีความน่าจะเป็นที่มีการคาดเดากันออกมาด้วยว่างานนี้การคืนดีระหว่างเจดอน ซานโชกับเอริก เทนฮากอาจมีแนวโน้มที่จะเป็นการสมานฉันท์หน้าฉากเพื่อหาทางออกร่วมกันในเรื่องของการโยกย้ายทีมในตลาดรอบนี้ให้กับนักเตะและน่าจะมีเบื้องหลังจากการพูดคุยไกล่เกลี่ยโดยฝ่ายบริหารก็เป็นได้นะครับย้ำครับว่ากรณีที่พูดถึงอย่างสุดท้ายนั้นเป็นแต่เพียงการคาดเดาเท่านั้นเพราะในอีกแง่หนึ่งมันก็มีความเป็นไปได้เช่นกันว่าการคืนดีกันครั้งนี้ระหว่างนักเตะและผู้จัดการทีมอาจเกิดจากภาวะความเป็นมืออาชีพที่ทั้งสองฝ่ายงัดออกมาปฏิบัติต่อกันจริงๆและเกิดการ move on ต่อกันแล้วจริงๆก็เป็นได้ที่แน่ๆคือถ้าวิเคราะห์ในแง่ของการทำดีลหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพ่วงเจดอน ซานโชไปในข้อเสนอซื้อมานูเอล อูกาเต้ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าจะส่งประโยชน์เมื่อมองว่าขุมกำลังตำแหน่งปีกภายในทีมที่มีอยู่ในตอนนี้ถือว่าเหลือใช้ตำแหน่งฝั่งละ2คนอยู่แล้วนั่นคืออเลฮันโด กานาโชและมาคาแรชฟอร์ดทางซ้ายกับอามาดิยาโลและอันโตนีทางขวาการตัดออกด้วยการจำหน่าย1คนจึงไม่ใช่ทางเลือกที่น่าเกลียดอะไรแถมยังทำให้ขุมกำลังมีความกระชับมากขึ้นอีกทั้งหากนำผู้เล่นปีกอย่างเจดอน ซานโชไปสลับกับมิดฟิลด์ตัวรับอย่างอูกาเต้สิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เพิ่มขึ้นพร้อมกันในดีลนี้ก็คือการได้ลดภาระค่าใช้จ่ายด้านค่าเหนื่อยที่เจดอน ซานโชรับไว้สูงมากๆและแน่นอนว่าอูกาเต้ถ้าเข้ามาก็คงไม่มีทางที่ทีมจะมอบเงินค่าเหนื่อยในระดับเดียวกับซานโชเท่ากับว่าได้นักเตะในตำแหน่งที่ทีมต้องการในระยะยาวได้ผ่องถ่ายผู้เล่นที่เหมือนระเบิดเวลาไปพร้อมกันในทีและยังได้ลดภาระค่าใช้จ่ายพ่วงเข้าไปอีกหนึ่งอย่างนั่นเองจะมีการมองว่านี่ไม่ใช่ทางเลือกที่แย่อะไรสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประเด็นเรื่องของการปรับขนาดทีมให้มีความเหมาะสมมากขึ้นหากจำกันได้ราว 2-3 วันก่อนเอริก เทนฮากก็เพิ่งจะพูดไว้หลังจบเกมที่เอาชนะเรนเจอร์ FC เมื่อวันเสาร์ว่าเขาต้องการทีมที่ประกอบด้วยผู้เล่นในจำนวนที่เหมาะสมบนคุณภาพที่ถูกต้องเอาไว้ รอบวันที่ผ่านมาเองก็มีบทความที่ The Athletic นำเสนอเอาไว้เขียนโดยมาร์ค คิชชี่และอดัมคาปตันบนหัวข้อของการปรับขนาดทีมให้มีความเหมาะสมมากขึ้นซึ่งจะเป็นงานที่ท้าทายอีเนียกรุ๊ปอย่างมากซึ่งการปรับขนาดทีมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ในแง่ของทีมงานภาคส่วนฟุตบอลเท่านั้นแต่หมายรวมถึงบุคลากรในแต่ละระดับชั้นการทำงานทุกระดับทุกแผนกซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่อีเนียกรุ๊ปเข้ามารันงานช่วงกุมภาพันธ์มีการดำเนินการปรับโครงสร้างจำนวนบุคลากรขนาดใหญ่ให้มีความเหมาะสมกันมากขึ้นโดยบุคลากรที่ไม่จำเป็นกับบุคลากรที่เนื้องานซ้ำซ้อนออกไปแล้ว The Athletic นิยามการทำงานของยูไนเต็ดในส่วนนี้ไว้ว่าแม้จะเป็นเรื่องน่าเสียใจสำหรับคนที่ตกงานแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีจำนวนบุคลากรที่เยอะมากเกินไปจริงๆจากตัวเลขพนักงาน 1,114 คนที่เป็นตัวเลขนับครั้งสุดท้ายจากเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและถือว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดเมื่อเทียบกับทุกสโมสรในพรีเมียร์ลีกนอกจากนี้ก็ยังมีการลดต้นทุนในด้านต่างๆเช่นการยกเลิกบัตรเครดิตขององค์กรสำหรับพนักงานไปจนถึงมาตรการเลิกจ้างแบบสมัครใจที่หมายถึงการให้พนักงานลาออกแบบที่ได้รับโบนัสชดเชยอย่างที่บอกครับนับเป็นสถานการณ์ที่น่าหดหู่แต่ผู้ที่เคยทำงานให้กับอีนีออสย่อมทราบดีว่าการพยายามลดต้นทุนเมื่อเข้ามาควบคุมธุรกิจนั้นเป็นสิ่งที่ไม่อาจประนีประนอมได้ซึ่งมันคือธงนำด้านนโยบายของเซอร์จิมแรดคลิฟและเหล่าผู้บริหารที่ทำงานด้วยกันมาก่อนซึ่งถือหลักคิดว่าการกำหนดขนาดทีมที่เหมาะสมคือพื้นฐานนำไปสู่การปรับโครงสร้างที่ตอบสนองต่อเป้าหมายทางธุรกิจได้ดีขึ้นบริบทดังกล่าวถูกนำมาสังเคราะห์เข้ากับการดำเนินงานในส่วนของขนาดทีมหรือ squad size ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้เช่นกันหลักการง่ายมากนะครับเพราะในขณะที่พนักงานส่วนอื่นถูกตัดออกเพื่อเป้าหมายลดต้นทุนและมีการปรับขนาดองค์กรให้มีความกระชับมากขึ้นและเหมาะสมต่อสภาวะการที่เป็นอยู่ในส่วนของทีมฟุตบอลที่หมายถึงนักฟุตบอลเองที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีปัญหาหมักหมมในส่วนนี้มาโดยตลอดจากผู้เล่นประเภทที่ถูกเรียกแบบเปรียบเปยว่าหมดอายุแต่ยังค้างอยู่บนชั้นวางขายไม่ได้ถูกนำออกหรือแยกออกจากผู้เล่นที่ยังมีอายุใช้งานที่ดีทำให้เกิดการผสมปนเปมั่วไปหมดในทีมที่มีทั้งผู้เล่นอนาคตผู้เล่นไร้อนาคตและผู้เล่นที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นแบบไหนเคสเจดอนซานโชก็ถูกมองในแง่นั้นคือคุณภาพทางฟุตบอลสูงจริงมีศักยภาพที่อาจรีดเค้นออกมาได้อีกมากแต่ด้วยการที่ผู้เล่นรับค่าเหนื่อยมหาศาลมีระเบิดเวลาที่ติดตัวซึ่งหมายถึงพร้อมจะสร้างปัญหาขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครทราบทำให้เสถียรภาพการทำงานของทีมตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนส่วนนี้ก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่อีเนียกรุ๊ปเล็งเห็นและชั่งน้ำหนักว่าระหว่างการเก็บผู้เล่นเอาไว้หรือการขายทอดตลาดเพื่อเปลืองภาระค่าเหนื่อยออกไปอย่างไหนที่จะมีประโยชน์ต่อภาพรวมของทีมมากกว่ากันย้ำนะครับว่าชื่อของเจดอนซานโชที่หยิบยกมานี้คือการหยิบมาประกอบการอธิบายว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงจำเป็นที่จะต้องปรับโครงสร้างทีมใหม่ไปพร้อมกับการเสริมทีมเข้ามาในตลาดรอบนี้เพราะในขณะเดียวกันไม่ได้มีแค่เจดอนซานโชคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ในข่ายที่สุ่มเสี่ยงจะโดนจำหน่ายออกไปทางใดก็ทางหนึ่งต้องไม่ลืมด้วยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีความท้าทายในส่วนของการดำเนินงานให้สอดคล้องกับกฎการเงินซึ่งหมายความว่าหากอีเนียกรุ๊ปต้องการที่จะทำงานให้ง่ายขึ้นในตลาดรอบต่อๆไปพวกเขาก็ต้องเริ่มจากการกัดกระดุมทางบัญชีให้ถูกต้องตั้งแต่เม็ดแรกซึ่งก็คือต้องทำให้ถูกต้องและเหมาะสมตั้งแต่ตลาดรอบนี้ที่เป็นตลาดใหญ่ครั้งแรกภายใต้การดูแลบริหารจัดการของพวกเขาเพราะไม่เช่นนั้นถ้าแก้ไปด้วยแต่ก็ผูกปมใหม่ไปด้วยสุดท้ายมันก็จะไม่ต่างอะไรกับแนวทางที่เป็นมาของฝ่ายบริหารชุดก่อนๆเลยนั่นเองนอกจากนี้ก็จะมีบทสัมภาษณ์ของเลนี่โยโร ดาวรุ่งเซนเตอร์วัย 18 ปีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดึงตัวมาเป็นดีลที่ 2 ในตลาดรอบนี้ โดยเป็นสัมภาษณ์ทางการครั้งแรกของเจ้าตัวหลังย้ายมา เนื้อหาสำคัญก็จะมีเช่นการระบุว่าการได้ย้ายมาสวมเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับเขาแล้ว ก็เหมือนการได้ทำตามความฝันในวัยเด็กเช่นกัน เพราะในมุมของผมนั้นยูไนเต็ดมีความหมายเท่ากับฟุตบอล และการมีโอกาสได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลในโรงละครแห่งความฝัน มันก็น่าเหลือเชื่อมากๆสำหรับผม ต่อประเด็นคำถามที่ถามว่าตัวเขาเองนิยามแนวทางการเล่นฟุตบอลของตนเองแบบไหน เลนี่โยโรระบุว่าทุกวันนี้ฟุตบอลมันไม่ง่าย คุณต้องอ่านเกมให้เป็น ต้องเข้าใจคู่แข่งให้มาก มันคือสิ่งที่คุณต้องมีสมาธิอย่างมาก และเช่นกัน ผมเล่นบอลด้วยเท้าได้ และไม่เคยกลัวที่จะเล่นแบบนั้นเลย เมื่อถูกถามว่ามีโอกาสพูดคุยกับเอริกเทนฮากมากน้อยอย่างไรแล้วบ้างนั้น เจ้าตัวระบุว่า ผมคุยกับผู้จัดการทีมแล้ว ผมรู้ว่าเขาเป็นคนประเภทเรียกร้องการมีลูกทีมที่กระหายในชัยชนะ เขาชอบลูกทีมที่มีฝันใหญ่ มีเป้าหมายใหญ่ ผมเองมาอยู่ที่นี่ก็เพราะผมต้องการจะเป็นในแบบที่เขาต้องการ เมื่อเขาให้ผมลงเล่น ผมสัญญาว่าผมพร้อมจะตายให้สโมสรแห่งนี้แน่นอน ปิดท้ายที่ข้อความซึ่งเลนี่โยโรฝากถึงแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือ พูดตามตรงเลยผมมีความสุขมากจริงๆ ความสุขของการมีโอกาสได้ไปเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ และตื่นเต้นมากที่จะได้เจอแฟนบอลในโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นครั้งแรก ซึ่งผมเฝ้ารอใจจดใจจ่อเลยล่ะครับบนหน้าเว็บไซต์สโมสร นอกจากสัมภาษณ์ของเลนี่โยโรแล้วนั้น ข้างๆกันก็จะเห็นว่ามีถ้อยคำของแดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของปีศาจแดงที่สัมภาษณ์ไว้ไม่ได้ยาวมาก แต่สำคัญตรงที่มันถือเป็นบทสัมภาษณ์แรกของเจ้าตัว หลังย้ายมาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและถือเป็นข้อความแนะนำตัวเองต่อแฟนบอลปีศาจแดงเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการ โดยแดนแอชเวิร์ธเริ่มต้นด้วยการกล่าวว่านับตั้งแต่ที่ผมเริ่มงานในวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้สื่อสารกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฉะนั้นผมขอเริ่มต้นด้วยการเอ่ยความในใจว่าผมมีความสุขและดีใจมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ ผมอาจจะเกิดที่ย่านนอร์ฟอล์กแต่การที่แม่ผมเกิดมิดเดิลตัน เช่นเดียวกับรุ่นปู่ย่าตายายที่ใช้ชีวิตที่นั่นทำให้พอจะพูดได้ว่าผมเองก็มีสายสัมพันธ์กับแมนเชสเตอร์ สมัยเด็กที่จำได้มีครั้งหนึ่งที่พ่อพาผมมาโอลด์แทฟฟอร์ดช่วงยุค 70 ซึ่งก็ทำให้ผมได้เห็นผู้เล่นอย่างลูมาคาลิ อาร์เธอร์อาบิสตัน และจิมมี่นิโค แต่ผมก็คงจะไม่อวดโอ้หรอกนะครับว่าผมเป็นแฟนบอลเดนตายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่อย่างน้อยผมจำได้ว่าโอลด์แทฟฟอร์ดมีบรรยากาศที่พิเศษมาก อีกทั้งตอนยังเล่นฟุตบอลก็มีประสบการณ์มาบ้าง และครั้งนี้มันจะเป็นอีกประสบการณ์ที่แตกต่างจากการได้เข้าชมเกม ผ่านมุมมองของบล็อกผู้บริหารแดนแอชเวิร์ธยังได้พูดถึงเป้าหมายการทำงานที่เขาและทีมงานบริหารที่ก็ถือเป็นชุดใหม่เช่นกันตั้งไว้ นั่นคือทุกสโมสรมักมีการรีเซ็ตอะไรใหม่ๆในช่วงปิดซีซั่น แต่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่มันชัดเจนกว่าที่ไหนๆ และทีมงานชุดใหม่ของเราก็ดำเนินงานไปแล้ว การตัดสินใจแรกของพวกเราก็คือการขยายสัญญาของเอริกเทนฮากซึ่งมันคือการสะท้อนว่าพวกเรามีความเชื่อมั่นในตัวผู้จัดการทีม เขาเป็นโค้ชระดับท็อปของทวีปยุโรปคนหนึ่ง และแน่นอนว่าเขาเหมาะที่จะทำงานไปด้วยกันเพื่อพาสโมสรกลับมาสู่มาตรฐานที่ตั้งไว้ เราไม่ปฏิเสธว่าผลงานซีซั่นล่าสุดนั้นต่ำกว่ามาตรฐาน แต่การที่สุดท้ายทีมคว้าแชมป์ FA คัพมาได้นั้นสะท้อนถึงศักยภาพของผู้เล่นและทีมงานว่ามีมากขนาดไหน ตอนนี้เป้าหมายคือการขยับเข้าใกล้มาตรฐานที่สโมสรนี้เคยตั้งไว้ โดยเฉพาะความสม่ำเสมอที่ต้องถูกเพิ่มให้มากขึ้น เป็นหน้าที่ของผมและเจสันที่ต้องวางรากฐาน และโครงสร้างที่ถูกต้อง เพื่อการ support การทำงานของเอริกเทนฮากและทีมงานโค้ชกับนักเตะให้มากที่สุด ตอนนี้ผมรับรู้ได้ถึงพลังงานที่มาพร้อมกับความมุ่งมั่นตั้งใจของทุกคนยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่นั่นไม่ใช่สาระสำคัญ เพราะโฟกัสหลักของเราคือการกลับไปสู่การเป็นทีมฟุตบอลที่ดีที่สุดในสนามแข่งขัน แน่นอนเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะสำเร็จในชั่วข้ามคืน แต่ด้วยทีมงานหลังบ้านชุดใหม่ที่เรามี เราจะไม่หยุดพักให้เสียเวลาจนกว่าเราจะแน่ใจว่าเรากลับไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จแล้ว ซึ่งนี่ก็ถือเป็นข้อความแรกของแดนแอชเวิร์ธที่ส่งถึงแฟนบอลปีศาจแดงและต้องยอมรับว่ามันแฝงไปด้วยพลังงานของความมุ่งมั่นไม่น้อยเลยนะครับ